สวัสดีครับ กินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้ มาถึงวัดระฆังกันทั้งทีพ่อลูกเล่งหงก็ไม่พลาด ที่จะพาท่านผู้ชมครับ ไปชมวัตถุมงคลที่ลือลั่นโด่งดังมากๆ เผื่อแฟนรายการของเราครับ แวะมากราบสักการะแล้วก็อย่าลืมเช่าไปบูชา เพื่อเป็นมงคลชีวิตนะครับ กินเที่ยวพาไปเฮงยังอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ และวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากพระอาจารย์สมชายนะครับ จะมาแนะนำเรื่องพระเครื่องของวัดระฆังแห่งนี้ครับ นมัสการครับ พระอาจารย์สมชายครับผม พระอาจารย์สมชายครับ พระของวัดระฆังเนี่ยได้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคี อยากให้เล่าถึงความเป็นเบญจภาคีคืออะไรครับท่านครับ
เป็นบางทีก็พวกวงการพระก็ตั้งให้เป็นระดับหนึ่ง
ครับผม
มีอยู่5พิมพ์มีอยู่5วัด
ครับผม
มีสมเด็จพระระฆัง
ครับ
พระรอด ซุ้มกอ
ครับ
แล้วก็ผงสุพรรณ
ครับผม
นางพญาพิษณุโลก
โอ้โหที่อย่างนี้เรามีพระเครื่องของวัดระฆังเนี่ยที่สร้างของวัดเองเลยเนี่ยมีอยู่ไหมครับท่าน
มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่รุ่นเดียว122 ปี
122 ปีคือรุ่นสุดท้ายที่วัดระฆังสร้างขึ้น
ใช่อนุสรณ์122 ปี
เมื่อปีพ.ศ.เท่าไหร่ครับท่าน
2537 เป็นรุ่นที่ 4 รุ่นสุดท้ายเป็นปี
ครับผม
45 แต่ว่ามันหมดไปแล้ว
อ๋อตอนนี้ที่วัดนี่นะครับยังเหลืออยู่ก็คือของปี 37 นะครับ
2537 อนุสรณ์ครบ122 ปีสมเด็จมรณภาพ
122 ปีครับท่านผู้ชมครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้แล้ว ราคานี่ก็สามารถจะหาเช่าได้นะครับ
ใช่
นอกจากนั้นก็คือเป็นชุดเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คือรวมชุด
นี่เป็นแบบย่อยมี5พิมพ์
พระอาจารย์สมชายครับ5พิมพ์ที่พระอาจารย์ว่านี่มีพิมพ์อะไรบ้างครับท่าน
มีพิมพ์ที่1พิมพ์นิยมเรียกได้ตามชื่อนิยมพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธาน
พิมพ์พระประธานที่พระอุโบสถนะฮะ
ใช่
แล้วพิมพ์ที่2นะครับ
พิมพ์เจดี
พิมพ์เจดีนี่ครับพิมพ์เจดี พิมพ์ที่3ครับ
เกศบัวตูม
เกศบัวตูมนะครับพิมพ์ต่อไปครับ
รูปเหมือน
รูปเหมือนครับสมเด็จโตครับ
พิมพ์สุดท้ายพระคะแนน
พระคะแนนนะครับเพื่อนๆครับทั้งหมดนี้เนี่ยคุณสามารถหาเช่าได้เวลาคุณมาที่วัดระฆังแห่งนี้นะครับที่สำคัญครับเขาบอกว่าการนับถือวัตถุมงคลสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องทางด้านจิตใจ
ใช่
แล้วก็พุทธคุณผมว่าไม่แตกต่างนะท่าน
วัดโตครอบจักรวาล
ครอบจักรวาลครับผมโอ้ทราบแล้วมาด่วนเลยนะไม่งั้นเฮียสงตีตายนะและถ้าหากว่าจะเลือกหนึ่งองค์ ที่จะเช่าองค์หนึ่ง
ยอดนิยมพวกเขาเช่าพิมพ์นิยม
นี่ไงชื่อก็บอกอยู่แล้วพิมพ์นิยมเช่าเลยพิมพ์นิยมครับผมนี่คือสุดยอดพระเครื่องนะครับหนึ่งในเบญจภาคีที่ใครๆก็สามารถ เช่าไปบูชาได้นะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์สมชายมากๆนะครับ ที่มาเล่าเรื่องต่างๆนะครับให้พวกเราได้รู้จักกับพระเครื่องของวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ครับ ปัจจุบันวัตถุมงคลของพระพุทธจารย์โตนี่นะครับเป็นที่นิย